มา
ไปหนูดูแต่คลิปไว้เป่ง
ไปอย่าไปหุ่น พี่บ้า <laughs> บ่ได้บอก กูบอกว่าพี่บ้า อย่าไปพูดมันไม่เห็น เงยมันไม่เห็นอย่าไป อันนี้เป็นเงานะทุกคน
โอ้ shit.
พี่บ้าไปน้ำมนต์ คนนั้นก็คือพี่เกมนะดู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 ทำอะไรก็ไม่รู้ ทำอะไรคนเดียวก็ไม่รู้อ่ะทุกคนบ้ามาก โอ้โหไม่ได้พูดอะไร
พี่ฟ้าใครข้างหลังเลยนะ แก้วนะ
อย่าเพิ่งกดเด้
ทุกคนวันนี้ป๊อปอายมาตีวอลเลย์นะ วันนี้เราจะมาแข่งกันนะ
โอ้ shit.
เอามา
คลิปเด้อคลิปเด้อ มาดูจะ
หัวนี่
เนี่ยเขาเรียกบ้า ได้ยินมั้ง เอาไหมเอาไหม เพื่อเก็บตรงยับไปอีก เพื่อเก็บอยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้
วัดวัดวัด
ไม่ต้องไปกด มา ไม่เห็น
รับเลย
อันนี้คือเมนพูดนะ
ทุกคนดูป๊อปอายมันกระจกนะ มันกดไม่